สวนหย่อมๆ ของโรงแรมเพชรบูรณ์ มาชมปลาเด้อเราลอยไปลอยมาปลาน้อยปลาใหญ่มาคึกคึก งามอยู่เด้อเพิ่นเฮ็ดสวนหย่อมๆมักธรรมชาติ เออ เออ <laughs> เออ เต่าอหย่างนอนหงายท้องอยู่นะ <laughs> นอนเต่าหงายท้อง พญาเต่า นอนแบบสบายเลย
ตากันเมื่อไหร่บ่ได้ว่าตากันได้เด้
One two three
เขาตั้งกว้างเขามือกระจายมันอยู่เพื่อนกันกันล่ะ หันเท้าสื่อ มันบ่ใช่เจ้าก็ต้องมาทาน้ำมันไว้บ่ซั่นมันละหนังหั่นน่ะ ซื้อผ้าใบใส่ดีกว่าคือเจ้าหั่นน่ะ
ลองน้ำพวก
ผมก็ได้เออเขาใส่ออกแบบมาใหม่แล้ว คนเดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะใส่นี่ล่ะรองเท้าผ้าใบล่ะเดี๋ยวก็ออก
ข้างแล้ว
ไม่ไม่ได้แล้วบน
หนทางชีวิตติดติด
อยู่โรงแรมแล้วจะโทรหาใหม่ค่ะ
ติดติดติดเดี๋ยวเอาทางคดโค้งกันไปฝากเนี่ยคืออีนางพัก
เขาคอเนี่ย
แต่ว่าทางให้นี่มันเสียนั่นกว่าทางข้างนี้ อันนี้เขาคอนวะนี่
กันไปนอนเกินเชียวลิ้นตื่นสามารถคือสิงามหลายเนาะ
เขาคอ
ต้องไปย่ำว่ามีผ้าอยู่หน่อยจะหนอกกันเนาะแต่ว่าน้องแถมแพงหน่อยเดี๋ยวเป็นปะแต่ว่าเขาว่าใดเป้าผมกับเป้าบ่ได้เด้
เออ
เขาว่าคันใดเป้าผมใดไฟไฟดับเหมือนหันเด้เขาว่ามันไฟใส่ไฟหน่อยเขาจะไปว่าของน้ำ
แต่ไฟโซล่าเซลล์
เออ เขาว่ามันสิ สามไม่สามารถใช้ไดเป่าผมได้ปันคือต้องต้องซับผมเนาะ
แบบ
แต่ว่าไปเที่ยวซื้อมาพักนี่ไม่นั่นสิดีก็
เขาคิดเป็นหัวเนี่ยหัวละสองพันหรือสองพันห้า
แล้ว ยังว่าเข้าไปเที่ยวไปเบิ่งซื้อแล้วมาไปถ่าย
ของท่องเที่ยวมีมา